ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมเอาไงดีวะ มันไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม ดูดิ ขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะครับผม สองพัน บาท มา เหลือทุนพันสาม แปดหมุนไป กราบสวัสดีครับผมมาพบกับผมสุลต่านคุณดีคนเดิมเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้มาย้ายค่ายนะผมมาค่าย พี พี นะครับผมอ่ะเกมกำนันนะเขาเรียกเกมกำนันนะ Y Go West หรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่านะไม่รู้นะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ก่อนทุน สี่พัน นะครับผมไม่รู้จะเกลือหรือเปล่านะเขาว่าเกมนี้เกลือมากนะผม นะ เคจัดไปเลยนะ กดไปยาวๆเลยครับผม ไปไหลไปแบบกดสเปดรัวๆเลยครับผม นะ เข้าหรือเปล่าไม่เข้าจะซื้อนะ นะ ก็ฝากด้วยนะผมไม่ได้นำให้เล่นตามนะผมดูความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะ เนาะ เออดู scatter ไม่มาเลยครับผมดู bet สิบบาทเนี่ยเฮ้ย โอ้โหขอซื้อเลยแล้วกันนะ หนึ่งพันทนไม่ไหวครับผม ไม่ไม่เข้าให้เลยนะ อือหือเกลือจัดว่ะเกมเนี้ย ลองมาเล่นดูนะผมทุน เนี่ยทุนนำทุนมาสี่พันจะหมดตัวหรือเปล่านะไม่รู้นะเออ ดูมันไปนะผม เออแล้วติดดาวสอง ดวงแบบนี้ ท่าทีว่าจะบวกหรือเปล่านะบวกไปอีกสี่สปินนะผมสี่หมุน มาเออมาหรือเปล่าติดดาวหรือเปล่า มาอีกหรือเปล่าติดดาวหรือเปล่า ติดดาวอีกหรือเปล่ามาหน่อยมาหน่อย อือหือไม่มาว่ะครับผม เกลือจัดเออเออโอ้โห วายดอกนี้สวยครับ เออ กำไรยังไม่มาเลยนะผมสองร้อยกว่าบาทอยู่เลยนะอือหือ เขาว่าซื้อยังไงก็ขาดทุนนะเห็นเขาว่าแบบนั้นนะมันแล้วแต่ดวงโอเคมาแล้วผมไนท์ สองร้อยยี่สิบห้านะ มันต้องแล้วแต่ดวงว่ะคุณผู้ชมเออโอ้โหเต็มแถวแบบนี้บวกไปอีกสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทโอ้โหแล้ว ต่อไปบวกอีกครับผมเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบห้าโอเคกำไรมาแปดสิบเจ็ดบาทแล้วนะ เออ บวกไปอีกสองร้อยสี่สิบ ให้มันได้แบบนี้ โอเค สองร้อยยี่สิบห้าบาทคีบวกมา หนึ่งพันห้าร้อย ผมกำไรห้าร้อยนะ โอเคไปต่อครับผมท่านผู้ชม มาขออนุญาตปรับเบรกขึ้นยี่สิบนะ เออจะเข้าฟรีให้หรือเปล่านะดูดิ เสียดายจัด ไม่เข้าเดี๋ยวซื้อนะ ซื้อไปเลยท่านผู้ชม นะ จะกำไรหรือว่าหมดตัวนะครับผมดูกันไปนะผม นะ ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมเอาไงดีวะ มันไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม ดูดิ ขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะครับผม สองพัน บาท มา เหลือทุน หนึ่งพันสามร้อย แปดหมุนไป ถ้ามันมาแบบนี้ผมว่าเกลือแน่นอนครับผมท่านผู้ชม ผมดูทรงแล้วแบบเกลือแน่นอนครับผมดูลางไม่ดีแล้วดูดิ มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหลางไม่ดีท่านผู้ชม ลางไม่ดีแน่นอนครับผม นะ ลางไม่ดีแล้วครับผมตอนนี้อีกสองหมุนวายเพิ่งจะโผล่ครับ เออ มาสามร้อยเก้าสิบสองบาทนะ กำไรอยู่ไหนครับผมตอนนี้ ขาดทุนไปพันห้านะครับผมตอนนี้นะ เออ เออมาหน่อยเท่าไหร่สี่ร้อยเก้าสิบสองบาท จบไปครับผม หนึ่งพัน ถ้วนกับโหขาดทุน หนึ่งพัน เลยนะโอ้โหไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะผม หนึ่งพัน อะ มาขอย้ำอีกรอบดิ เหลือร้อยหนึ่งนะมา เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบครับผม โบราณเขากล่าวนะผมนะเออ มาแล้ววายโผล่มาแล้วผม โอ้วายโผล่มาแบบนี้สวย ขอให้มาแบบนี้อีกหืม ตีนเถอะครับผม โอ้โห ห้าสิบบาท เออ แล้วมาอีกสี่หมุนว่ะ เออแล้วมาอีกสี่หมุนโอเค นี่สี่ค่อยน่าเล่นหน่อย ค่อยน่าเล่นหน่อยมาต่อ ดูดิแล้วกำไรสองร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหแล้วแบบซื้อไปสองพันน่ะพี่น้อง คิดดูดิ แล้ววายไม่มาเลยอ่ะ มาแค่เนี้ย โอ้โหแล้วกำนันแตกตัวเดียวด้วยนะ โหเหลือจะเชื่อ โคตรเชี่ยว่ะเกมนี้ ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายนะเกมนี้นะเออมาหน่อยอือหือ ห้าร้อยกว่าบาทท่านผู้ชมดู เกลือไม่เกลือดูเอาเองนะพี่น้องนะ มาขออนุญาตลดเบ็ด ไปที่เบ็ดหกร้อยนะ เดี๋ยวซื้อจบเลยเบ็ดหกร้อยนะจบจบเลย หมดตัว มา หมดตัวนะ ครับผม ไม่บวกก็ลาก่อยนะครับผมนะ มาวายโผล่มาตัวหนึ่งละ เออโผล่มาอีกตัวหนึ่งสองตัวนะ คูณสองคูณน้อยจัดอะดูดิ เหลือจะเชื่อครับผมท่านผู้ชม โอ้โห เออมาหน่อย มาหน่อยเถอะ ดูทรงแล้วไม่มาเห็นไหมท่านผู้ชม โอ้โหพอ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  นะเลิกเล่นเลยเกมนี้นะผมไม่ไปอีกแล้วนะครับผม โอเคก็ขอจบคลิปนี้ไว้แล้วกันนะผมเสียแบบยับยับนะทุน สี่พัน หายหมดเลยเหลือร้อยกว่าบาทโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะผมนะ มารีวิวให้ดูนะครับผมเกมไหนไม่ดีเกมไหนดีก็ฝากตามมาด้วยนะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ